ก็คือเรื่องของ ข้อตกลงการพัฒนางานนะครับ ว พี เอ ที่ท่านผู้อำนวยการได้แจ้งไปเมื่อช่วงต้นนะครับกำหนดวันที่ เก้า มกราคมนะครับส่ง ที่ห้อง ที่ห้องรองผู้อำนวยการนะครับ ทีนี้ผมได้ส่งข้อมูลรายละเอียดไปในไลน์ทุกท่านร่วมกันดูในไลน์นิดหนึ่งนะครับเป็นรายละเอียดเกี่ยวข้องกับ ชั่วโมงของภาระงานนะครับซึ่งภาระงานเราจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกคือ งานที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนนะครับก็นั่นหมายความว่าเป็นชั่วโมงสอนของท่านที่ได้รับผิดชอบตามตารางเรียนนะครับจะมีอันหนึ่งที่ค่อนข้างแปลกหูแปลกตาหน่อยคือคำว่ากิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์จริงๆแล้วส่วนนี้กำหนดอยู่ในข้อบังคับอยู่ในหลักสูตรนะครับ ปีละสิบชั่วโมงนะครับซึ่งมันก็จะสอดแทรกอยู่ในชั่วโมงชุมนุมหรือกิจกรรมอื่นๆบ้างอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับให้ท่านรวมชั่วโมงนะครับที่ท่านได้รับผิดชอบตามตารางนะครับตามที่เคยปฏิบัติมาในส่วนนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับทีนี้ในส่วนต่อมาคือข้อที่ หนึ่งจุดสอง เรื่องของการสนับสนุนและส่งเสริมการเรียนรู้นะครับซึ่งมีอยู่หก หกเรื่องด้วยกันที่ในวันนั้นได้เป็นมติที่ประชุมของหัวหน้าหัวหน้าฝ่ายนะครับทั้งห้าท่าน ว่าเราได้กำหนดทั้งหกอย่างนี้ครอบคลุมในเรื่องของการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนเราเป็นที่เรียบร้อย ข้อแรกคือเรื่องของการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นะครับก็กำหนดหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับอันที่สองก็คือการพัฒนาสื่อนะครับหนึ่งชั่วโมงอันที่สามเป็นการวิจัย อันที่สี่เป็นการประเมินนะครับวัดประเมินผลอันต่อมาคือเรื่อง พี แอล ซี นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนงานประจำชั้นนะครับอันนี้กำหนดงานละหนึ่งชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ให้ท่านที่จะไปลงข้อมูลในในเล่ม พี เอ ของเราให้ตรงกับประกาศนะครับแล้วก็ข้อที่ หนึ่งจุดสาม ที่เป็นในส่วนของการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาซึ่งแบ่งออกเป็นสองส่วนสองข้อด้วยกันนะครับข้อแรกท่านที่เป็นหัวหน้างานหัวหน้ากลุ่มสาระ หัวหน้าสายชั้นนะครับที่ได้ดำรงตำแหน่งณปัจจุบันนี้นะครับอันนี้กำหนดให้เป็นสามชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับคือท่านใดที่เป็นหัวหน้างานหัวหน้าสายชั้น หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ให้ลงในเล่มของตัวเองเป็นส่วนนี้เป็นสามชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ข้อที่สองก็คือท่านที่เป็นเจ้าหน้าที่ หรือผู้ที่รับผิดชอบในฝ่ายงานเช่นเจ้าหน้าที่การเงินเจ้าหน้าที่พัสดุหรือเจ้าหน้าที่อื่นๆนะครับที่ที่มีส่วนอยู่ในฝ่ายงานของท่าน ที่ไม่ได้เป็นหัวหน้างานนะครับให้ท่านลงที่สองชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ อันต่อไปข้อที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับคือ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นนะครับซึ่งแบ่งออกเป็นสามข้อด้วยกันนะครับก็คือส่วนแรกคือ ที่เกี่ยวข้องกับต้นแบบการจัดการเรียนรวมนะครับท่านใดที่เป็นในส่วนของงานการศึกษาพิเศษนะครับก็ให้ลงส่วนนี้ด้วยนะครับแล้วก็ข้อที่สองก็คือเรื่องของการส่งเสริมกิจกรรมส่งเสริมเพื่อพัฒนาด้านการอ่านเขียนและคิดคำนวณของนักเรียนนะครับท่านใดที่รับผิดชอบก็ให้ลงในส่วนนี้ด้วยและที่สามก็คือกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมครอบคลุมไปถึงเรื่องการอบรมหน้าเสาธงนะครับท่านที่เป็นเวรแต่ละสายชั้นที่ได้อบรมหน้าเสาธงหรือมีกิจกรรมสวดมนต์ประจำสัปดาห์นะครับของนักเรียนสายชั้นต่างๆก็ให้ลงชั่วโมงให้ตรงตามประกาศที่กำหนดนะครับทั้งนี้เพื่อเป็นการ ควบคุมไม่ให้ชั่วโมงมันมากหรือน้อยเกินไปนะครับบางท่านอาจจะ ไม่ทราบว่าตัวเองต้องลงกี่ชั่วโมงนะครับในส่วนนี้จะเป็นประกาศที่ครอบคลุมให้ท่านได้กำหนดในหน้าที่ที่ท่านได้รับผิดชอบนอกเหนือจากการเรียนการสอนนะครับ กำหนดวันที่เก้ามกราคมนะครับให้ส่ง ในส่วนนี้เรื่องของ PA มีท่านใดสงสัยหรือมีข้อเสนอเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีนะครับแสดงว่า ผมพูดเข้าใจมากเลยใช่ไหม